เฮ้ย พระยาพิชัยดาบหัก
ครับของตู้
พี่ผมเมื่อกี้อ่ะ ผมไปเดินได้มาเนี่ย มีอยู่เหรียญหนึ่งอ่ะ พี่รับซื้อด้วยไหมพี่
รับครับ
พอดีผมน่าจะมีอยู่เหรียญหนึ่งแดงๆเลยนะ พี่ลองดูดิ บล็อกบอขาดอ่ะ
บล็อกขา
นิ่มๆเลยองค์เนี้ยสวยๆวิ้งๆเลย
อยู่ไฟด้วย
พ่อคูณก็มีเนี่ย
อยู่ไฟด้วยเปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอา หมื่นหกได้ไหมพี่
หมื่นหก
ครับ ดูก่อนได้ครับ ผมมา
สภาพนี้ผมน่าจะขายได้ประมาณหมื่นสามเอาหมื่นหนึ่งได้ไหม
หมื่นหนึ่ง
อ่ะ
เอาสักอีกสักนิดสักหน่อยได้ไหม พอ ซื้อค่ากาแฟกาแฟค่าโดนัทอะไรอย่างนี้หน่อย
เอาแบบจบๆเลยนะเอาหมื่นสองไป ได้ไหม
แค่นี้จริงๆเหรอครับพี่
สองเนี่ยผมไปต่อได้อีกนิดหน่อย
นิดหน่อยเหรอ
ครับเพราะว่าถ้าลุงๆเลยนะผมให้ได้สิบหกแต่อันนี้คือ
อืม
สภาพเนี้ยถ้าถ้าสิบสองนะผมไปต่อให้ได้อีกนิดนึง
เอา
อ่ะ
สิบสองก็สิบสอง
อ่าโอเคนะครับผมนี่จบจริงนะครับ นะครับใครมีพยาพิชัยนะครับอ่านี่ถึงผมนะครับเอก คิริน ติดต่อผมได้ตลอดเลยครับ
สิบสองก็ยังดีได้ค่ากาแฟกาแฟหน่อย